คือในส่วนของ อาจารย์แล้วก็น้องๆจากโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงอยากให้ใช้เวลาสั้นๆนี้นะฮะรวมทั้งอาจารย์ วรรษิดาด้วยนะฮะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่อาจารย์สอนประวัติศาสตร์หรือสังคมให้กับโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงเนี่ยนะฮะในความเป็นวิกฤตบ้านโป่งซึ่งเป็นเชื้ออันหนึ่งของนำไปสู่เรื่องของ สะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็การสร้างสะพานสายมรณะนี้เนี่ยการจะสอนประวัติศาสตร์ในสงครามที่มีความโกรธแค้นชิงชังการต่อสู้และก็การพยายามที่จะ เอาความโกรธแค้นนี้ไปพยายามที่จะทำให้เกิดความโกรธแค้นกันต่อในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสอนเด็กอย่างไรแล้วก็ข้อเท็จจริงในวิกฤตการณ์บ้านโป่งเนี่ยนะมันมีอะไรที่จะต้องสอนอย่างไรถึงจะไม่นำไปสู่การเกิดโกรธเกลียดหรือว่าเป็นความชิงชังในส่วนของความเป็นคนไทยคนญี่ปุ่นหรือว่าประเทศอื่นที่มี อยู่ร่วมสงครามนี้ด้วยกันอาจารย์เชิญนะอาจจะใช้เวลาร่วมกันในเวลาแค่5หรือประมาณ10 นาทีนี้ครับ
ต้องใช้หนังตรงเวลา
เขาให้เวลามา
ค่ะคือก็จะพยายามพูดให้เร็วที่สุดนะคะก็จะบอกว่าคือตัวเองเนี่ยเป็นครูที่อยู่ในพื้นที่ ของสมรภูมิสงครามโลกนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าคือณเวทีนี้นะคะก็จะมีคนที่เข้ามาร่วมสัมมนาเนี่ย หลากหลายนะคะก็อยากจะบอกว่า หน้าที่ของตัวเองในฐานะที่เป็นครูต้องสอนประวัติศาสตร์นะคะเราทำอะไรบ้าง ครูที่สอนประวัติศาสตร์นะคะเราจะใช้กระบวนการทางประวัติศาสตร์เพื่อให้เด็กเนี่ยเขาได้ไต่สวนหาความจริง ให้เขาได้ลงภาคสนามเพื่อที่จะไปเรียนรู้จากประวัติศาสตร์บอกเล่าจากบุคคลที่รู้จริงในชุมชนนะคะและเราก็พบว่าถ้าเราจะศึกษาเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในช่วงที่ผ่านมาสักประมาณ100 ปีนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวของสงครามโลกนะคะหลายคนได้จากเราไปแล้วเพราะฉะนั้นการเก็บข้อมูลเรื่องของวิกฤตการณ์บ้านโป่งคนที่ให้สัมภาษณ์ทุกคนนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาสัมมนาครั้งนี้ทุกท่านเสียชีวิตหมดแล้วแต่สิ่งที่ครูนะคะได้กับนักเรียนได้ร่วมกันบันทึกเราบันทึกไว้เป็นแผ่นภาพยนตร์นะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่านี่คือหน้าที่อย่างหนึ่งของครูที่สอนประวัติศาสตร์ในระดับมัธยมและอยู่ในท้องถิ่นนะคะและขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะต้องสอนประวัติศาสตร์ให้นักเรียนเนี่ย รักมวลมนุษยชาติบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องยากนะคะเพราะว่าอาจารย์เมื่อกี้ก็ได้นำอาจารย์ณัฐพลได้นำเสนอว่าถ้าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกันในครอบครัวของไทยทุกคนย่อมทำใจยากแต่ในวันนี้นะคะนักเรียนก็จะมีเรื่องมาบอกเล่าว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวิกฤตการณ์บ้านโป่งมีคนคนหนึ่งเป็นตัวเอกซึ่ง ครั้งแรกจากการศึกษาเรื่องนี้นักเรียนก็ศึกษาจากหนังสือเล่มนี้นะคะศึกษาจากหนังสือเล่มนี้แล้วเขาก็เกิดอาการเอ๊ะสงสัยถึงความไม่มีเหตุผลของการกระทำของมนุษย์ด้วยกันในสังคมนี้เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะก็เลยเกิดประเด็นปัญหาในการที่ต้องการที่จะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องราวของบุคคลคนหนึ่งคนคนนั้นก็คือเรื่องของสามเณรเพิ่มสิริพิบูลว่าเขาเป็นใครเขาแบบทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยมันกระทบกระเทือนได้มากมายขนาดนี้ในเวลานี้ก็จะไม่ขอบคุณใครนะคะเพราะว่าทุกท่านก็คงจะทราบว่าเราขอบคุณกับหน่วยงานที่ จัดให้มีกิจกรรมในวันนี้ทุกๆฝ่ายนะคะเพราะนั้นก็จะขอ ส่งไมค์ไปให้นักเรียนนะคะได้บอกเล่าว่าเขาทำอย่างไรในการศึกษาเรื่องราวของเพิ่มสิริพิบูลซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่ คือดูเหมือนคนธรรมดาแต่เขาสร้างความ คือเกือบทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะมีปัญหาแล้วก็เป็นความตึงเครียด และกว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้ มันมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ก็จะเป็นการสงสัยแบบเด็กๆที่เราต้องการให้เกิดขึ้นจากการเรียนวิชาประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นณเวทีนี้นะคะ ขอใช้เวลาแค่นี้แต่ให้นักเรียนได้บอกเล่าเรื่องราวให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะว่าการทำงานประวัติศาสตร์ของนักเรียนเขาทำอย่างไร เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ เรื่องที่พวกเราสนใจนะคะคือเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองที่บ้านหนองปลาดุกนะคะและในระหว่างที่เราศึกษาหาข้อมูลนั้นเราได้พบเอกสาร เรื่องวิกฤตการณ์บ้านโป่งนะคะจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ที่กล่าวไว้ว่าทหารญี่ปุ่นได้ตบหน้าสามเณรที่มีชื่อว่าเพิ่มสิทธิพิบูลซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นที่วัดดอนตูมค่ะ การศึกษาและวิเคราะห์เอกสารทำให้พบข้อมูลหลายอย่าง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเลวร้ายของสงคราม บทบาทของผู้นำประเทศและผู้นำท้องถิ่นซึ่งต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาดเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนที่ตกเป็นจำเลยในครั้งนั้น และคำตัดสินของศาลไทยที่จำเป็นต้องตัดสินให้เพิ่มสิริพิบูลรับโทษถึงประหารชีวิต และข้อมูลที่พวกเราได้อ่านมานั้นเกิดความขัดแย้งในใจว่าทำไมคนที่ไม่ทำความผิดอะไรถึงต้องได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตและเกิดคำถามขึ้นอีกมากมายว่าเขาเป็นพระหรือสามเณรกันแน่เพราะอายุเกินที่จะเป็นสามเณร เขาสติไม่ดีตามที่ เจ้าคณะอำเภอกล่าวไว้จริงหรือไม่ หรือเพื่อให้โทษของเขาน้อยลง และเขาได้ถูกประหารชีวิตจริงหรือไม่ หรือรัฐบาลเพียงแจ้งข่าวให้ญี่ปุ่นทราบ เพื่อเป็นการเข้าใจอันดีงาม และถ้าเขาไม่ถูกประหารชีวิต เมื่อสงครามโลกจบลงเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างไร ขบวนการตามหาสามเณรขึ้นของ ขบวนการตามหาสามเณรเพิ่มของพวกเราจึงเริ่มต้นขึ้น โดยการตามหาจากคนที่ใช้นามสกุลสิริพิบูล ซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนของเรา เขาจึงได้นำพาเราไปหาพ่อ และพ่อเขาจึงพาเราไปหาลุง ลุงจึงพาเราไปหาหลานที่ใกล้ชิด และความจริงที่เราสงสัยมานานก็ออกจากปากของคนในตระกูลสิริพิบูล และทีนี้พวกเราตื่นเต้นมากที่ได้เจอภาพของเพิ่มสิริพิบูลซึ่งเป็นภาพที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน รวมทั้งบ้านที่เพิ่มสิริพิบูลได้ใช้ชีวิตหลังจากวันเลวร้ายที่ผ่านพ้นไป พวกเรายังตามความจริงไปที่สุสานวัดโพบัลลังก์ซึ่งเป็นที่เก็บอัฐิของเพิ่มสิริพิบูลและการสัมภาษณ์ของลูกหลานท่านอีกหลายคนทำให้พวกเราค้นพบความจริงหลายอย่างที่ไม่ได้บันทึกไว้ในหลักฐาน และการตอบคำถามให้กับสิ่งที่พวกเรากำลังตามหานั้น การใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์จึงเป็นวิธีการที่ทำให้พวกเราค้นพบความจริงใหม่และได้ความรู้ใหม่ที่น่าตื่นเต้น และช่วยบอกเล่าความจริงใหม่ และเติมเต็มภาพของสงครามโลกครั้งที่สองให้ชัดเจนขึ้น การสรุปความรู้ที่เกิดขึ้น การสรุปความรู้นั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่รับการตรวจสอบความถูกต้องของหลักฐานชิ้นนั้น คุณครูวศิดาสอนพวกเราเสมอว่า อย่าเชื่อเอกสารชิ้นใดหรือคำบอกเล่าของใครถ้าเรายังไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้อง พวกเราจึงได้ตรวจสอบเอกสารทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายญี่ปุ่น ก่อนการสรุปความรู้ในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น้องต่อไปนะ หนึ่งฤทัยนะฮะเชิญครับน้องหนึ่งฤทัยเสงประชาครับ
ค่ะหลังจากที่พวกเราได้ค้นพบความจริงนะคะพวกเราไปหาบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ท่านคือดร.ประสานนะคะ ท่านคือหลานเขยของเพิ่มสิริพิบูลท่านได้ให้ข้อมูลกับพวกเราว่า หลังจากที่สงครามโลกยุติลงในปีพุทธศักราช 2485 นะคะ เพิ่มสิริพิบูลนั้นได้รับการปล่อยตัวออกมาได้อาศัยอยู่กับปางวงสาโรจน์พี่สาวที่บ้านของบรรพบุรุษ ซึ่งความจริงจึงได้กระจ่างว่า เพิ่มสิริพิบูลนั้นเป็นพระไม่ใช่สามเณร และเขาเป็นคนปกติธรรมดาไม่ได้มีสติไม่ดีอย่างที่ทุกคนเข้าใจ และเขาไม่ได้ถูกประหารชีวิตอย่างที่ในประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ และในต่อมาเขาได้เสียชีวิตในปีพุทธศักราช 2516 เมื่ออายุได้ 74 ปีด้วยโรคเกี่ยวกับปอด ซึ่งเป็นผลจากการถูกทหารญี่ปุ่นซ้อมอย่างหนักระหว่างการจับกุมทำให้อวัยวะภายในบอบช้ำทำให้ร่างกายเขาไม่แข็งแรง จึงเสียชีวิตลงและถูกเก็บกระดูกไว้ที่วัดโพบัลลังก์ จากการตามหาเส้นทางชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเพิ่มสิริพิบูลด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ได้สะท้อนภาพของความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองได้อย่างชัดเจนมากขึ้นและทำให้ได้สรุปว่าสงครามไม่เคยทำให้ผู้ใดมีความสุข และผู้ชนะที่แท้จริงนั้นไม่มีวันมี แต่ความเดือดร้อนย่อมเกิดขึ้นทุกหย่อมย่ารวมถึงในชุมชนบ้านโป่งดินแดนที่มีแต่ผู้คนอยู่อย่างสงบสุข ในยามนั้นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของคนในท้องถิ่นถูกริดรอนและย่ำยีไม่เว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์ และพวกเราจึงได้กล่าวถามเขาถึงความรู้สึกของญาติพี่น้องว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่ต้องรับผิดในการ รับผิดโทษที่ต้องถึงกับการประหารชีวิตแต่พวกเขากลับให้อภัยทหารญี่ปุ่นและได้กล่าวกับพวกเราว่าสำหรับครอบครัวของเขาที่เป็นชาวพุทธการอโหสิกรรมและการให้อภัยเป็นสิ่งที่ควรทำและเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเขาได้สั่งสอนไว้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ และนี่คือทั้งหมดของการพูดคุยเสวนาในช่วงนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง 4-5 ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ